ไลฟ์ตอนดึก ดูผลงานที่หน้าโปรไฟล์ติ๊กต็อกเลยจ้ะ ทักหน้าโปรไฟล์เลยเด้อ ลงไลฟ์เดี๋ยวไปตอบ กินข้าวก่อน ก็คือร้านเขา ของเพิ่งแซ่บอีหลีมื้อนี้ หนูของกินเบิดเลยผู้เดียว แป๊บนึง กินก่อน โอเค จ้า คนเดียวกันจ้า ขอบคุณนะจ๊ะ สำหรับของขวัญ กินข้าวก่อน จะแซ่บไปแล้ว บ่แซ่บสิมากินให้เบิ่งบ่ แซ่บอีหลีที่บอก มากินเลยดีแท้ ตำบักหุ่งแซ่บอีหลี ตำแซ่บบักเอิก ลงไลฟ์เดี๋ยวไปตอบเด้อ ทักที่หน้าโปรไฟล์ติ๊กต็อกได้เลยจ้ะ ต้องขายส่ง เผ็ดว่ะ แต่ตำบักหุ่งอันนี้แซ่บอีหลี บ่ติดหวานเลย ที่บอก อยากจะเอาลง แอดไม่ได้ แอดไม่ได้แล้วเหรอ เดี๋ยวแก้ไขใหม่จ้ะ ตอนเย็นน่าจะเพื่อนเต็มมั้ง สงสัยเพื่อนเต็ม เดี๋ยวลองอันนั้นเข้ามาใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยวแก้ไขใหม่ก่อน ตอนแรกอะ ข้าง จานเลยอะ ติดตามผลงานตลอดค่ะขอบคุณนะจ๊ะ ผลงานใหม่ทักที่หน้าโปรไฟล์ TikTok เลยนะจ๊ะ ทักที่หน้าโปรไฟล์ TikTok นะ กินข้าวเสร็จเดี๋ยวลงไปต่อ เดี๋ยว แอด ทักที่หน้าโปรไฟล์ TikTok จ้ะมีเขียนไว้อยู่นะจ๊ะ เข้าที่หน้าโปรไฟล์ TikTok จ้ะ มีเขียนไว้อยู่นะ ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะ เห็นแล้ว เดี๋ยวลงไลฟ์เดี๋ยวไปตอบนะจ๊ะ กินข้าวก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวคืนนี้มาไลฟ์ใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยวไปก่อนถ้าเจ้าแม่ ขอบคุณนะจ๊ะ